กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MGSpace Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact สำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์อาวุธ ห้า ดาว และอาวุธ สี่ ดาวประเภทดาบใหญ่ ที่จะเหมาะกับตัวละครที่เช็คค่าพลังป้องกัน เปลี่ยนเป็นค่าพลังโจมตี ก็บอกตรงๆนะ จะยังไม่มีอาวุธที่ชื่อว่า Red Horn Stone Treasure แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเปิดเจ้าตัว Red Horn Stone Treasure อยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้ผมก็แนะนำว่ายังไม่ต้องปั้นเดี๋ยวไปปั้นเจ้าตัว Red Horn Stone Treasure กันก่อน หรือว่าจะรอดูคลิปจากช่อง MGspace ก่อนก็ได้ค่อยวิเคราะห์และพิจารณาว่าจะใช้อาวุธตัวไหนกันดี แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าชมคลิปกันในวันนี้สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบริการเติมเกม Genshin Impact ปลอดภัยหายห่วง ไม่ต้องเสี่ยงให้ ไอ ดี Password ในการเติม ขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ในการเติมเพียงเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนสนใจใช้บริการกับเพจพ่อมด สามารถกดลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย อย่าลืมนำ Code ส่วนลดสุดพิเศษใต้ description นี้ไปแจ้งแอดมินก่อนเติมด้วยนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay เท่านั้น สำหรับอาวุธที่ทำการทดสอบเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ อาวุธ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว The Unforted ที่บอกตรงๆนะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีเต็มคลังใน ไอ ดี แล้วอย่างแน่นอน และอาวุธอย่างเจ้าตัว Skyward Pride เป็นอาวุธดาบ ห้า ดาวอเนกประสงค์ สามารถใช้ได้กับทุกตัวละครเลย และอาวุธที่ได้จากการ craft วายบายและสุดท้ายกับเจ้าตัว Serpent เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆนานกันไป เดี๋ยวเราไปเริ่มกับอาวุธชิ้นแรกเลยกับเจ้าตัว The Unforted ที่มีพลังโจมตีพื้นฐานสูงถึง หกร้อยแปด พลังโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์สูงถึง สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในการขัดเกลาเนี่ยจะบวกประสิทธิภาพของโล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่การขัดหนึ่ง และเมื่อโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา แปด วินาที เอฟเฟกต์นี้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกๆ ศูนย์จุดสาม วินาที เก็บสูงสุดได้ถึง ห้า stack และในขณะนั้นถ้าตัวละครที่ใช้เจ้าตัว The Unforted อยู่ได้รับโล่ป้องกันจะเพิ่มพลังโจมตีอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่เราเก็บ ห้า stack ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็นทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างที่จะดีเลยใช่ไหมล่ะสำหรับอาวุธอย่างเจ้าตัว The Unforted ถ้าพูดตรงนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้น้องโนเอลเนี่ยใช้เจ้าตัว The Unforted ให้เพื่อนๆได้ดูกัน
お主でこの刀を試そう。
フェイトの礼儀に気をつけます。やった。岩の重さは安心できます。やったはっえい。
จากวิดีโอในการทดสอบเพื่อนๆจะเห็นว่าเจ้าดาบ The Unforted เนี่ยสร้าง damage ค่อนข้างที่จะดีเลยใช่ไหมล่ะ ถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะไม่ได้ปั้นน้องโนเอลถึงเลเวล เก้าสิบ หรือว่าจะปั้นดาบเจ้าตัว The Unforted เนี่ยถึงเลเวล เก้าสิบ ก็ตาม damage ที่สร้างได้ค่อนข้างที่จะประทับใจอย่างมาก และที่สำคัญเจ้าตัว The Unforted เนี่ยมันมีข้อดีในเรื่องของการบวกพลังโจมตีอย่างมาก เพราะว่ามันคิดค่าพลังโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจากค่าพลังโจมตีพื้นฐาน ถึงแม้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะปั้นให้กับตัวละครน้องโนเอลหรือว่าตัวละครอีโตะบวกในเรื่องของพลังป้องกันให้เยอะแยะมากมายก่ายกองก็ตาม เจ้าตัว The Unforted ก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากการปั้น stack แบบนั้นเลย ซึ่งมันดีสำหรับตัวละครที่เน้นค่าพลังป้องกันหรือว่าเป็น stat อื่นๆที่ไม่ใช่พลังโจมตีอย่างมาก และที่สำคัญกับเจ้าตัว The Unforted ถ้าเล่นกับน้องโนเอลเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าน้องโนเอลเนี่ยสามารถสร้างโล่ด้วยตัวเองได้ แต่อิโตะไม่สามารถสร้างโล่ได้จำเป็นจะต้องหยิบยืมโล่จากตัวละครอื่น ไม่ว่าจะเป็นชงหรี ซินหยาง เป่ยโถ หรือแม้กระทั่งตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างโกโล ซึ่งตัวละครอิโตะเนี่ยเดี๋ยวไว้ผมได้มาเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมาทดสอบกับเจ้าตัว The Unforted ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ว่ามันจะดีกว่าเจ้าตัวดาบที่ชื่อว่า Skyward Pike ที่มีค่าพลังโจมตีพื้นฐานสูงถึง หกร้อยเจ็ดสิบสี่ เยอะกว่าเจ้าตัว The Unforted ซะอีก และมีการบวกในเรื่องของการฟื้นฟูค่าพลังงานถึง สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการขัดเกลาเนี่ยจะบวกในเรื่องของความเสียหายการโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ หลังจากใช้ skill ท่าไม้ตาย การโจมตีปกติ การโจมตีจะสร้างเจ้าตัวใบมีดสูญญากาศ สร้างความเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่การขัดหนึ่ง ซึ่งถ้ามองตรงนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอการทดสอบกัน ว่าอาวุธชิ้นนี้จะเหมาะกับตัวละครอย่างน้องโนเอลและอิโตะหรือเปล่า
任せてください。メイドの礼儀に気をつけます。たっはっはっやっ
どうだ。
えいはっ
まだ終わらぬ。
はっふん助けが必要な方がいるはずです。
จากวิดีโอเราจะสังเกตว่า damage ค่อนข้างจะดีเลย เพราะว่าพลังโจมตีพื้นฐานมันให้มาสูงมากๆ และที่สำคัญโหมดในเรื่องของการฟื้นฟูค่าพลังงานค่อนข้างที่จะดีเลย เพราะว่าตัวละครอิโตะหรือโนเอลเนี่ยมันจะเน้นในการใช้ท่าไม้ตายอย่างมาก ซึ่งการกด skill ท่าไม้ตายของโนเอลและอิโตะเนี่ยจะเปลี่ยนค่าพลังป้องกันเป็นค่าพลังโจมตี ดังนั้น damage ที่มันสร้างได้นะตอนนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรุนแรงอย่างมาก แต่ว่า damage ใบมีดที่สร้างได้เนี่ยมันมีระยะเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาที แต่ว่าแอบน่าเสียดายอย่างหนึ่งคือ damage ที่สร้างได้เนี่ยมันสามารถทำได้เพียงแค่ แปด ครั้ง ฟันแป๊บเดียวก็หมดละสำหรับเจ้าตัว วาย อาร์ บาย เนี่ยจะบวกพลังโจมตีพื้นฐานเพียงแค่ ห้า ร้อยสิบ และพลังป้องกันสูงถึง ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเมื่อทำการโจมตีปกติชาร์จโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สี่ stack เอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาที แสดงว่าในเรื่องของการขัดเกลาเนี่ยจะบวกได้ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่การขัดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีและพลังป้องกัน ค่อนข้างที่จะดีเลยนะสำหรับเจ้าตัว Y Abide เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกัน
お主でこの刀を試そう。
任せてください。戦場のお掃除の時間です。はっ、うん、これで間に合いますね。やっ、うん、はっ、
小賢しい。
やっ、はっ、やっ、うん、これで間に合いますね。えい、助けが必要な方がいるはずです。
จากการทดสอบเราจะเห็นว่า โอ้โห damage มันดีเทียบกับอาวุธ ห้า ดาวได้เลย โดยเหตุปัจจัยอย่างหนึ่งคือมันเอาค่าพลังป้องกันมาเปลี่ยนเป็นค่าพลังโจมตี ซึ่งโนเอลเนี่ยดึงความสามารถได้ประมาณหนึ่ง และถ้าเป็นอีโตะเนี่ยมันจะสร้างความเสียหาย ผมพูดตรงๆนะว่าดีกว่านี้อีก เพราะว่ามันเอาค่าพลังป้องกันเนี่ยมาคิด damage เสริมถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าพูดตรงๆนะว่าเจ้า Wild Abide อาจจะทำ damage ได้มากกว่าเจ้าตัว The Unforted และเจ้าตัว Skyward Pride ถ้าเราเล่นกับตัวละครอาราทากิอิโตะ ตรงนี้เดี๋ยวไว้ผมได้อิโตะมาเมื่อไหร่จะทดสอบเจ้าตัว Wild Abide เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันเลย แต่ว่าแอบน่าผิดหวังอย่างหนึ่งกับเจ้าตัว Wild Abide ที่จำเป็นจะต้องทำการโจมตีปกติ และชาร์จโจมตีใส่ศัตรูทุกครั้ง ไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้ stack ตรงนี้ ถ้าผมจะแนะนำจริงๆ คือก่อนกดใช้ skill ท่าไม้ตาย ไม่ว่าจะเป็น The Unforted หรือว่า Wild Abide ก็ตามให้เราทำการโจมตีเก็บ stack ให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นค่อยกด skill ท่าไม้ตาย ไม่อย่างนั้นเราจะเสียเวลาในการเก็บ stack อย่างมาก แล้วก็มาถึงอาวุธสุดท้ายกับเจ้าตัว Serpent ที่หลายๆสำนักเนี่ยแนะนำให้ใช้กับตัวละครอิโตะหรือว่ากับน้องโนเอลที่มีค่าพลังโจมตีพื้นฐานสูงถึง ห้าร้อยสิบ และอัตราคีสูงถึง ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการขัดเกลาเนี่ยเมื่อตัวละครอยู่ในสนามทุกๆ สี่ วินาทีจะเพิ่มความเสียหายที่สร้างได้ หกเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายที่ได้รับเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ โดยเอฟเฟกต์นี้จะเก็บสูงสุดได้ถึง ห้า stack หมายความว่าเราจะสามารถทำ damage ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ damage ที่เราจะได้รับเนี่ยถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าเราทำ damage ได้แรงขึ้นก็จริง แต่ว่าต้องแลกมาด้วยการเจ็บตัวที่มากขึ้นเช่นกัน และที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือถ้าตัวละครนี้ไม่อยู่ในสนาม stack จะไม่ลดเลย แต่ว่าถ้าตัวละครได้รับความเสียหายจะลด หนึ่ง stack ต่อ หนึ่ง การโจมตี เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอการทดสอบเจ้าตัว Serpent กันเลย
大勢でかかってきても構わぬ。
戦場のお掃除の時間です。やっ、ふっ、
奥の手だ。
ふっ、やっ、たふっはっ
まだ終わらぬ。
ふった。
จากการทดสอบกับเจ้าตัว Serpent โอ้โห เราจะเห็นว่าเจ้าตัว Serpent เนี่ยทำ damage ได้อย่างที่กูรูหลายๆคนเนี่ยได้ทำการบอกไว้เลย ถึงแม้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะปั้น artifact บวกในเรื่องของพลังป้องกัน พลังโจมตี หรือแม้ว่าจะเป็นค่าอะไรก็ตาม จุดนี้เจ้าตัว Serpent จะไม่เอามาคิดเลยทั้งสิ้น เพราะว่าเจ้าตัว Serpent เนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหายที่เราสร้างได้ ถึงแม้ว่า Serpent จะมีข้อเสียที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับ damage ที่แรงมากขึ้นหรือแม้กระทั่งเมื่อโดนโจมตีเนี่ย stack จะลดหนึ่ง stack ต่อหนึ่งการโจมตี ตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ Serpent ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเล่นตัวละครได้แบบว่าช่ำชอง หรือว่าตัวละครที่ใช้ Serpent เนี่ยมีโล่ปกคลุมอยู่ อาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธที่ดีมากๆสำหรับอาวุธสี่ดาว แล้วก็จบไปแล้วสำหรับการทดสอบและก็วิเคราะห์อาวุธทั้งหมดสี่ชิ้น เดี๋ยวเรามาสรุปกันและจะอันดับว่าอาวุธชิ้นไหนจะเป็น the best ที่สุด ซึ่งตรงนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้น หลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการทดสอบและวิเคราะห์ในการใช้งาน สำหรับอันดับที่หนึ่งผมจะให้เป็นเจ้าตัว Serpent พูดตรงๆนะว่า Serpent เนี่ยเป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะใช้ง่ายมากๆ คือไม่ต้องเก็บ stack อะไรวุ่นวาย บอกได้เลยว่าเราจะเห็นตัวเลขที่มันทำ damage เนี่ยมันสูงกว่าอาวุธหลายๆชิ้นเลย และเป็นเพียงแค่อาวุธสี่ดาวและหาง่ายจากการทำ Battle Pass เพียงเท่านั้น อันดับที่สองผมขอยกให้กับอาวุธที่ชื่อว่า Skyward Pike เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันบวกพลังโจมตีที่สูงมากๆ และที่สำคัญบวกในเรื่องของการฟื้นฟูค่าพลังงาน ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ไวมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของการขัดเกลาเนี่ยก็มีความสามารถที่คล้ายๆกับเจ้าตัว Serpent เลย คือเพิ่มความเสียหายการโจมตีเนี่ยถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ที่การขัดหนึ่ง ส่วนอันดับที่สามเนี่ยผมขอมอบให้กับอาวุธ craft อย่างเจ้าตัว วาย อบาย ซึ่งเจ้าตัว วาย อบาย ถึงแม้ว่าจะบวกค่าพลังป้องกันที่สูง damage ที่เห็นมันค่อนข้างที่จะดีมากๆ แต่ว่าการเก็บ stack เนี่ยมันยุ่งยากไปนิดนึง คืออาวุธชิ้นนี้จำเป็นจะต้องทำการโจมตีปกติ หรือว่าชาร์จโจมตี ซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างจะเสียระยะเวลาในการทำ damage ต่อเนื่องอย่างมาก และอาวุธสุดท้ายก็คงจะพลาดไม่ได้กับเจ้าตัว The Unforted ถึงแม้ว่าข้อดีของมันมันจะคิดจากค่าพลังโจมตีที่เป็น base พื้นฐาน แต่พลังโจมตีที่เป็น base พื้นฐานเนี่ยตัวละครที่เน้นค่าพลังป้องกันสูงๆเนี่ยมันมีค่าพลังโจมตีที่ไม่สูงเลย ดังนั้นอาวุธอย่างเจ้าตัว The Unforted ถึงแม้ว่าจะมีโล่ก็ตาม ตรงนี้มันบวก damage ได้ไม่เยอะเลย และสุดท้ายตรงนี้แค่ทดสอบเพียงแค่น้องโนเอลเท่านั้น ส่วนอาราทากิอิโตะเดี๋ยวไว้ผมได้ตัวละครอิโตะมาเมื่อไหร่ค่อยมาวิเคราะห์ภาพรวมกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้า See you again บ๊ายบาย